แต่ถ้าข้ามไปดูฝั่งอเมริกานะคะที่สหรัฐอเมริกาเขาใช้กลยุทธ์ใหม่ก็คือการบริการส่งฟรีนะคะเพื่อที่จะดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาใช้สินค้าแล้วก็มาช็อปออนไลน์มากขึ้นค่ะ
Publicized sales event for members of Amazon Prime, a $99 a year free shipping and digital content service.
เริ่มต้นกัน ที่เว็บไซต์ของ amazon.com นะ คะที่จัดโปรโมชั่น ใหญ่ Prime Day ค่ะด้วย
Prime Day is crucial to Amazon
การให้สิทธิพิเศษกับสมาชิก
because it generated more sales on that day last year than on Black Friday,
ด้วย การจ่ายเงิน ประมาณ 99 ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยนะ
the kickoff day for the holiday shopping season.
คะก็ประมาณ 3,500 บาท จะได้รับสิทธิประโยชน์หลาย อย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
Amazon wants to control delivery of more of its orders.
การส่งสินค้าฟรีโดยไม่
It currently has contracts with drivers who deliver goods through Amazon Flex,
จำกัดปริมาณและน้ำหนัก โปรโมชั่น Prime Day ของ AMEZON นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถือว่าเป็นหมัด
a niche service that handles delivery of household items to Amazon Prime members who pay $99 a year for faster shipping,
เด็ดค่ะที่ทาง AMEZON ใช้เพิ่มยอด ขายเพราะว่าที่ผ่านมาก็ สามารถเพิ่มรายได้ให้กับ AMEZON มากกว่าในช่วง Black Monday ซึ่งเป็นเทศกาลช้อป
among other perks. It is quietly inviting drivers to handle deliveries of other items to the much larger group of non-Prime members.
ปิ้งประจำปีของ ชาวอเมริกันในช่วงหลังวัน Thanksgiving นะคะหรือ ว่าก่อนที่จะเข้าสู่
Three drivers in northern Texas who currently deliver for Amazon Flex
ช่วงคริสต์มาสค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเจ้าอย่าง WALMART นะ
tell Reuters they have
คะห้างค้าปลีกรายใหญ่ของ
Now, Walmart wants a piece of that.
สหรัฐก็ไม่ยอมแพ้
It's discounting everything from TVs to clothes to furniture.
ออกโปร โมชั่นตัดหน้า AMEZON 1 วันเท่านั้นด้วยโปรโม
It's trying to keep its customers from straying and attract new shoppers to its online platform and its $49 a year Shipping Pass program.
ชั่นส่งฟรี 5 วัน สำหรับผู้ที่สั่งสินค้า ออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เสื้อผ้าหรือแม้แต่ทีวีนะ คะส่งฟรี ทั้งหมดเลย
Walmart's latest offensive is part of its broader strategy to strengthen its e-commerce business
เพื่อเป็นการกระตุ้นธุรกิจอีคอมเมิร์ซของ WALMART ที่การ เติบโต ของธุรกิจเริ่ม
at a time when its online sales growth is slowing.
จะชะลอ ลงแล้วค่ะ ก็ถือเป็นหนึ่งกลยุทธ์นะคะที่บรรดาผู้ค้าปลีกในบ้านเราน่าจะสามารถนำมาปรับใช้ได้เพราะจริงๆแล้วทุกวันนี้นะคะนอกจากการหั่นราคาแล้วหลายคนเนี่ยพอคิดคำนวณไปบวกค่าส่งไม่แน่ใจว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่าก็เลยทำให้เลื่อนการตัดสินใจออกไปถ้าส่งฟรีแบบนี้ก็น่าจะเร่งการตัดสินใจได้ไม่น้อยทีเดียวเห็นได้จากฝั่งสหรัฐนะคะก็ปั๊มยอดขายได้ในช่วงที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ
Walmart is